สวัสดีครับ สอนโปรโมท YouTube ตั้งแต่เริ่มต้นนับหนึ่งสมัคร ไปจนถึงการเพิ่มบัตรชำระเงิน Google AdSense ใครที่เบื่อลงโฆษณา Facebook แล้วโดนบล็อก หรือใครที่ต้องการเพิ่มยอดผู้ติดตามเพิ่มยอดดูคลิป ก้าวกระโดดสู่มืออาชีพอย่างรวดเร็ว แต่อย่างไรก็ตามคุณต้องมีเนื้อหาที่โดดเด่น ดึงดูด และมั่นใจว่าเนื้อหาของคุณเป็นที่ชื่นชอบของคนส่วนมาก ดูจากแชร์ไปให้เพื่อนๆแล้วเพื่อนๆมีปฏิสัมพันธ์กดไลค์กดคอมเมนต์ คลิปไม่เงียบนะครับ คุณต้องการโปรโมทสามารถจ่ายเงิน เพื่อกระตุ้นให้ตนเองประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ upskill ในช่องของผมมีสอนนะ ในเพลย์ลิสต์ก่อนรับชมคลิปกดติดตามนะครับ ต้องการสนับสนุนช่องให้ผลิตคลิปทุกวันทุกวันนะครับ เริ่มต้นเดือนละ 35 บาท เป็นกำลังใจขอบพระคุณมากๆนะครับ ปุ่มสมัครอยู่ใกล้ๆปุ่ม Subscribe เข้ามาส่องในช่องแล้วเลือกดูในเพลย์ลิสต์เรียนรู้ได้ครบถ้วนทุกโซเชียลนะครับ สมัครแนะนำใช้มือถือ Android แอป Google นะครับ แอปตัวสีขาวไม่ใช่ Google Chrome หรือแอปอื่นๆนะครับ หมายถึงแอปสมัครบัญชี Google นะครับ ติดมากับเครื่อง เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ สังเกตมุมขวารูปโปรไฟล์นะ ตำแหน่งอาจจะไม่ตรงกันแล้วแต่เวอร์ชันนะ กดรูปโปรไฟล์ กดคำว่าเพิ่มบัญชี แล้วมี 2 หัวข้อ การล็อกอินช่องให้ใส่อีเมลเบอร์โทรไม่ต้องสนใจ ให้สังเกตคำว่าสมัครบัญชีใหม่ คุณกดตรงนั้นแล้วกรอกข้อมูลยาวไปนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปวิธีการสมัครบัญชี Google ผมมีมาฝากในตัว i มุมขวากด 3 จุดหน้าจอนะครับ ไปดูคลิปเกี่ยวข้องกล่าวสรุปรวบรัดตัดตอนเลยทีเดียว เมื่อคุณได้บัญชี Google ตามที่ต้องการแล้วนะครับ แนะนำให้สมัครและจด เพราะว่าชื่อบัญชี Google ก็หมายถึงชื่อบัญชี YouTube นั่นเองนะครับ เขาเชื่อมโยงกัน ไม่ควรใช้บัญชีที่ติดมากับเครื่องนะ หมายถึงเด็กร้านสมัครให้ไม่ควรใช้บัญชีนี้ในการสร้าง YouTube เพื่อที่จะโปรโมทหรือเพื่อสร้างรายได้ต่างๆ ไม่ควร ควรที่จะสร้างใหม่ดีกว่านะครับ เริ่มต้นนะ โอเค เมื่อคุณมีบัญชี Google แล้วก็เปรียบเสมือนมีบัญชี YouTube นะ ขั้นตอนต่อไปไปที่แอป YouTube ได้เลย นี่คือขั้นตอนที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ไปที่แอป YouTube กดรูปโปรไฟล์อีกรอบหนึ่งเพื่อเปิดช่องนะครับ กดรูปโปรไฟล์ที่สัญลักษณ์ว่างๆเนี่ย กดอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นคลิกคำว่าช่องของคุณเพื่อเข้าไปเปิดช่อง เมื่อเด้งเข้ามาปุ๊บ หน้าตาอาจจะไม่ตรงกับของผมนะครับ หน้าจอคุณจะเขียนว่า ชื่อช่อง เปิดช่อง YouTube นะครับ คุณตั้งชื่อได้นะครับ ตั้งชื่อช่อง ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงชื่อนู่นนั่นนี่คุณสามารถแก้ไขหน้าจอเปลี่ยนชื่อช่อง แล้วกดสร้างช่องแค่นั้นครับ นั่นแหละหมายถึงการสร้างช่อง YouTube ง่ายไหมครับ จบข่าวเลย ขั้นตอนต่อไปสำคัญมากคือการยืนยัน YouTube นะครับ ไม่ว่าในคอมพิวเตอร์หรือมือถือนะครับ เข้าเว็บเดียวกัน เว็บนี้นะครับ support.google เขียนว่ายืนยัน YouTube เมื่อคลิกเข้ามาแล้วยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เข้าเว็บนี้แล้วสังเกตหัวข้อนี้ ยืนยันช่องบริเวณนี้นะครับ ยืนยันช่อง เมื่อคลิกเข้าไปเขาจะให้คุณกรอกเบอร์โทร ถ้าคุณผู้ชมยืนยัน YouTube แล้วจะใช้ฟีเจอร์เหล่านี้ได้นะ หลังจากที่คุณเปิดช่องสมัครบัญชี Google เริ่มต้น ยืนยัน YouTube เรียบร้อยแล้ว ต่อไปครับ แนะนำโหลดแอปพลิเคชันนะครับ บนมือถือมีชื่อว่า YouTube Studio นะครับ พิมพ์ค้นหาได้เลยบน Play Store นะครับ YouTube Studio การที่คุณผู้ชมจะสามารถแก้ไขรูปปกเข้าไปใส่รายละเอียดต่างๆ แบบเร่งด่วน เป็นการหลังจากที่คุณอัปโหลดแล้วแก้ไขคลิปวิดีโอเบื้องต้นใส่รายละเอียดเบื้องต้นต้องเข้ามาที่ YouTube Studio นะครับ อย่างไรก็ตามก็หนีไม่พ้นคอมพิวเตอร์อยู่ดี อาจจะเว่นเวอร์ในส่วนนี้นะครับ บางคนไม่รู้จริงๆ ไม่รู้คือไม่ผิดนะครับ โพสต์ยังไง โพสต์คลิปยังไงใน YouTube เวอร์ชันใหม่ กดในแอปนะครับ คุณกดเครื่องหมายบวก เวอร์ชันนี้อยู่ด้านล่างนะครับ สังเกต เห็นเครื่องหมายบวกด้านล่างแถบเครื่องมือนะครับ กดปั๊บแล้วกดคำว่าอัปโหลดคลิปวิดีโอนี่คือการโพสต์คลิปใน YouTube นะครับ หมายถึงการอัปโหลดคลิปวิดีโอนั่นเอง หรือบางเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันเก่าๆ สังเกตสัญลักษณ์กล้องวิดีโอด้านบน ในส่วนคอมพิวเตอร์นะ หมายถึง บริเวณนี้นะครับ สัญลักษณ์รูปกล้องเล็กๆนะครับ แถวแถวขวามือ รูปกล้องเล็กๆ คลิกคำว่าสร้าง คลิกคำว่าอัปโหลดนะครับ คลิปที่คุณเพิ่งสร้างเสร็จอยู่ในโฟลเดอร์คอมพิวเตอร์ของคุณ เน้นปริมาณเข้าไปลงไปเยอะๆนะครับ ในส่วนคลิปวิดีโอ เพราะว่าถ้าคุณจะทำการโปรโมทหรือว่าปรับแต่งหน้าช่อง คุณต้องมีคลิปอยู่เยอะพอสมควร ดังนั้นขั้นตอนต่อไปหลังจากที่คุณมีคลิปอ่ะผมตั้งเป้าหมายให้ 20 คลิปนะครับ แล้วมีคลิปที่เป็นคลิปหากินหรือคลิปพระเอกของงานอยู่สัก 2-3 คลิป 3 คลิปเลยแล้วกัน ที่แนะนำร้านนะครับ เป็นคลิปอธิบายอย่างเช่นร้านอาหารอะไรที่เป็น signature ของร้านนะครับ เป้าหมายของร้านต่างๆนะครับ พยายามหรือแม้กระทั่งนะครับ แคตตาล็อกจุดเด่นของเราคืออะไร ประมาณ 3-4 คลิปให้เป็นคลิปหากิน หลังจากนั้นคือคลิปมั่วนะครับ คลิปหมาคลิปแมวคลิปอะไรที่ แต่ว่าพยายามให้มันสอดคล้องกับร้านนะครับ หรือบริษัทของคุณ สักรวมทั้งหมดประมาณสัก 20 คลิปผ่านนะครับ เลื่อนลงไป ไปที่หัวข้อการตั้งค่าตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะ การตั้งค่าเข้ามาแล้ว แนะนำให้คุณผู้ชมตั้งค่าช่องให้มาตรฐานนะครับ หัวข้อช่องนะครับ ตั้งค่าช่อง เช่น keyword ของช่องคำที่เกี่ยวข้องเดี๋ยวมีคลิปมาฝากนะครับ ในตัว i มุมขวาไปเรียนรู้ keyword ช่องนะครับ จากนั้นครับ คลิกถัดไปหัวข้อ คลิกหัวข้อการตั้งค่าขั้นสูง หมวดที่2นะครับสำคัญมากๆคือหัวข้อนี้นะครับ คุณผู้ชมติ๊กได้เลย ช่องนี้นะครับ ช่องนี้ไม่ได้ตั้งมาเพื่อเด็ก หมายถึงเหมารวมทั้งช่องนะครับ ไม่ต้องไปตั้งค่าทีละวิดีโอนะครับ ตั้งค่าตรงนี้ทีเดียวจบข่าวเลย ติ๊กว่าไม่ช่องนี้ไม่ใช่ช่องเด็กนะสำคัญมาก แล้วเลื่อนลงไปนะ แนะนำนะครับ YouTube มือใหม่ไม่ควรเปิดผู้ติดตามมีผลสำรวจนะครับ จิตวิทยาว่าผู้ติดตามน้อย 20 30 50 หรือ100กว่าคนเนี่ย ความน่าเชื่อถือของช่อง ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ลูกค้าสำหรับใครที่ทำธุรกิจพยายามปิดนะครับ ติ๊กตรงนี้ออก ที่เขาบอกว่าแสดงจำนวนผู้ติดตามเนี่ยให้ติ๊กออกคือปิดนั่นเอง จะไม่ผู้ชมจะไม่สามารถมองเห็นยอดติดตามช่องของคุณได้ เขาก็จะคิดว่าคุณเป็นช่องหมื่น sub แสน sub ก็ว่ากันไป จริงๆแล้วมี15 sub นะครับ ปิดไว้จะดีมากเป็นจิตวิทยาใครจะเชื่อผมหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับ โอเคนะ ก็จากนั้นครับก็กดบันทึกกด save ในส่วนช่องนะครับสำคัญมากๆเลยนะ เข้ามาที่หัวข้อการปรับแต่งสำคัญไม่แพ้กันนะครับ ก่อนที่จะทำการโปรโมทในขั้นตอนต่อไป เหลืออีกไม่กี่ขั้นตอนนะครับ เข้ามาปรับแต่งหน้าแรกก่อนนะครับ ก่อนจะโปรโมทนี่ครับเมื่อตรงนี้ครับเมื่อเข้ามาการปรับแต่งแล้ววิดีโอตัวอย่างครับ สมมุติร้านอาหารนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ติดตามวิดีโอที่อธิบายถึงภาพลักษณ์ของร้านค้า บรรยากาศของร้านจุดประสงค์เพื่ออะไรวิดีโอหากินแนะนำ2วิดีโอคือสำหรับคนใหม่ๆที่ยังไม่เคยรู้จักเรามาก่อน2คนที่เคยเข้ามาดูแล้วกลับมาดูซ้ำผู้ติดตามเก่าๆนะครับ คนที่ติดตามกลับมาจะใช้เป็นวิดีโออะไรนะครับ สร้างเป็นเพลย์ลิสต์ค่อยว่ากันนะครับ ไปเรียนรู้เพิ่มเติมมีคลิปมาฝากในตัวไอมุมขวา ในการจัดหน้าร้านนะครับจัดหน้าแรก YouTube หรือคุณจะใส่เป็นเพิ่มส่วนเป็นวิดีโอที่มียอดอัปโหลดสูงนะครับ ในหัวข้อต่างๆ จะอยู่ในการเพิ่มส่วนเลือกหัวข้อเพิ่มส่วนลงไปสัก 3-4 ส่วน ก็แล้วแต่คุณนะครับ ดูตัวอย่างครับ นี่คือส่วนต่างๆนะครับ ด้านบนคือวิดีโอแนะนำสำหรับคนผู้ชมเข้ามาชมใหม่ๆ และผู้ติดตามที่กลับเข้ามา และส่วนอื่นๆนะครับ ผมใช้เป็นส่วน เพลย์ลิสต์ ส่วนวิดีโออัปโหลด ล่าสุดต่อไปวิดีโออัปโหลดยอดนิยม คุณสามารถเลือกส่วนตามที่คุณต้องการได้กดเข้าไปดูนะครับ นี่คือตัวอย่าง ถ้าคุณไม่ใส่มันจะว่างเปล่านะครับ หัวข้อนี้ไม่มีส่วนคือเขาจะเขียนว่าในช่องนี้ไม่มีเนื้อหาใดๆ จริงๆแล้วเราอัปโหลด 20-30 คลิป แต่ทางหน้าแรกบอกไม่มีเนื้อหาอะไรเห็นไหมครับ คืองานเข้าแน่นอนนะครับ คุณจะไม่สามารถโปรโมทช่อง คุณจะโปรโมทได้แต่ว่าผลตอบรับจะไม่ค่อยดี เพราะว่าเมื่อโปรโมทปุ๊บผู้ชมจะกดเข้ามาดูเข้ามาส่องในช่องกดรูปโปรไฟล์เข้ามาปั๊บบริเวณนี้ว่างเปล่าเป็นไงครับเซ็งเป็ดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ขั้นตอนสำคัญมากๆนะ โอเค ทำนู่นทำนี่มาถึงขั้นตอนสุดท้าย หลังจากที่คุณลงคลิป เรื่อยไป สะสมไป 20-30 เบื้องต้นนะครับ แต่จริงๆผมแนะนำให้ มีทั้งคลิปสั้นคลิปยาวคลิป แนะนำคลิปต่างๆ ปะปนกันไป แม้กระทั่ง live stream ต่างๆ อัดเข้าไปเยอะๆแล้ว สุดท้ายแล้วนะครับ การโปรโมท <laughs> คือตรงนี้ครับ คลิกในหมวดวิดีโอ หัวข้อฝั่งซ้ายมืออันดับที่ 2 หลังจากหน้า dashboard นะครับ คลิกเข้ามาแล้ว คุณเลื่อนดูสมมุติคุณมี 30 คลิปแล้วกัน คลิปโปรโมทอาจจะอยู่ที่คลิป 10 ที่ 14 สมมุตินะ คลิปโปรโมทอันดับนี้ อยากจะโปรโมทหมายถึงคลิปที่บ่งบอกถึง สมมติร้านอาหารแล้วกัน บรรยากาศของร้านเป็นที่อยากจะแนะนำเป็น signature ของร้านนะครับ คลิปนี้เลยแล้วกัน เพื่อกระตุ้นการติดตามนะครับ แล้วเรียกยอดวิวเรียกเขาเรียกว่าเพิ่มยอดวิวเพิ่มผู้ติดตาม คลิปนี้น่าจะเจ๋งเป้งที่สุดแล้ว ลากเมาส์มาชี้ใจเย็นๆนะครับ ลากมาลากมาเรื่อยบริเวณ 3 จุด หัวข้อที่ 5 นะครับ บริเวณ 3 จุดบริเวณนี้ แล้วคลิก ลากเมาส์ลงไปคำว่าโปรโมทครับ ผมจะไม่คลิกเข้าไปนะ เพราะว่าเขาจะให้กรอกแบบฟอร์ม เช่น กลุ่มเป้าหมายของคุณคือใครอายุ ต้องการให้คลิปวิดีโอนี้ไปแสดงตำแหน่งสถานที่อย่างไรคุณกรอกให้ตรงกับสิ่งที่ คุณต้องการ ผมเคยทำคลิปสอนกด 3 จุดหน้าจอไปที่ตัว i มุมขวานะครับ เดี๋ยวมันจะซ้ำกับคลิปเดิม ขอกล่าวรวบรัดตัดตอน สรุปเลยแล้วกันนะ เมื่อกรอกรายละเอียดทั้งหมดแล้ว สำคัญคือการกรอกบัตรเพื่อชำระเงิน บัตรเครดิตก็ไม่มีปัญหาแต่บัตรเดบิตนะครับ ทุกธนาคาร คุณต้องอนุญาตให้บัตรเดบิตของคุณชำระเงินออนไลน์ กดที่ตู้ ATM ถ้าทำไม่เป็นนะ แจ้งเจ้าหน้าที่ธนาคารบอกว่าจะใช้บัตรเดบิตจ่ายเงินออนไลน์ กดอนุญาตไม่เป็นช่วยหน่อย เขาจะอนุญาตให้แค่กดคำว่าอนุญาต คุณสามารถกรอกหมายเลขบนบัตรเดบิต กรอกตามที่เขาระบุนะ อย่างเช่น รหัสความปลอดภัย รหัสบัตร รหัส ต่างๆ ของคุณประมาณ 3 ขั้นตอน เขาจะส่งเขาจะมีการหักเงินและโอนเงินกลับคืนเป็นการยืนยันว่าบัตรนี้ใช้เงินได้จริงหรือเปล่า เมื่อทดสอบดูแล้วสามารถหักบัตรคุณได้เขาจะ confirm จากนั้นครับ คุณสามารถจ่ายเงิน Google ได้แล้ว สามารถโปรโมทคลิปวิดีโอของคุณ ดูความคืบหน้านะครับ นี่คือจบข่าวเลยนะครับ คุณสามารถเลือกดูให้ดีนะครับ เลือกจำนวนเงินเฉลี่ยว่าวันละ 35 บาท เดือนละ1,000 กว่าบาท คุณสามารถเลือกได้นะครับ ของคุณเนี่ย คือละเมิดมาตรฐานโป๊เปลือยการพนันสิ่งผิดกฎหมายหรือไม่ ถ้าไม่ใช่สิ่งเหล่านี้แล้ว เขาอนุมัติผ่านปั๊บ ดูความเคลื่อนไหวที่ พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ Google AdWords นะครับ พิมพ์ W เข้าไปGoogle AdWords นี่ครับ keyword นี้ Google AdWords นะครับ จากนั้น เข้าไปที่เว็บ ของเขานะครับ เว็บ ติดหน้าหนึ่งเว็บใดก็ได้ที่เกี่ยวกับ Google Ads คลิกตรงนี้นะ จะทำการล็อกอินให้คุณอัตโนมัตินะครับ เข้าสู่หน้าแผงควบคุม Google Ads เพื่อเช็คความคืบหน้า เมื่ออยู่ในหน้าแผงควบคุม Google AdWords นะครับ เงินไม่พอนะครับ หรือบัตรมีปัญหาต้องการเปลี่ยนบัตรคุณผู้ชม คลิกสัญลักษณ์รูปบัตรนะครับ บริเวณนี้ด้านบน ฝั่งขวามือนะครับ การเรียกเก็บเงินนี่คือทางลัด นะและการตั้งค่าต่างๆนะครับ เครื่องมือและการตั้งค่า การรายงานผลค่อนข้างจะใช้งานง่ายนะ ในหัวข้อนี้ คุณกดสร้างแคมเปญ ในทางลัด บริเวณ YouTube Studio นะครับ แต่การแสดงผลความคืบหน้าการจ่ายเงินการหักเงินต่างๆ ต้องเข้ามาดูที่เว็บ Google AdWords นะครับ บริเวณนี้ คุณสามารถปรับเปลี่ยนหรือแก้ไขสิ่งต่างๆ ได้ ลองเข้ามาเรียนรู้นะครับ กดคลิกบริเวณแคมเปญ ย้ำว่าเนื้อหาของคุณต้องโดดเด่นต้องมีความพร้อม ไล่เรียงขั้นตอนที่ผม แชร์ประสบการณ์ น่าจะช่วยคุณได้เยอะนะครับ เนื้อหาของคุณดีแล้ว คุณมีความขยันหมั่นเพียรในการทำเนื้อหา ก็ควรที่จะโปรโมทบ้างนะครับ ดีกว่าที่จะปล่อยไปตามธรรมชาติซึ่งมันยากมากนะครับ เช่นเดียวกับตัวผม ผมไม่ค่อยโปรโมท ยอดผู้ติดตามผมน้อย แต่ผมได้ผลการค้นหา อาชีพของผมคือเป็นติวเตอร์สอนออนไลน์ครับสำหรับบริษัทพ่อค้าแม่ขาย นักธุรกิจต่างๆ ต้องการให้ผมเป็นที่ปรึกษาเบอร์โทรใต้คลิป 095-605-0106 นะครับ โทรเข้ามา ราคาไม่แพงตอนนี้ยังโปรโมชั่น 1,900 บาท ครบถ้วนนะครับ เน้นปรึกษานะครับ และช่วยหาทางออก ผมมีหน้าที่เป็นอับดุลถามตอบนะครับ ยินดีมอบความรู้และเป็นที่ปรึกษานะครับ ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ